เป็นคีย์บอร์ดที่พกออกจากบ้านสะดวก เวลาไปนั่งทำงานนอกบ้านก็เอาไปคู่กับ iPad ได้สบายๆเลยค่ะ ตัวนี้คือ Keychron บี ซิก Pro เป็นคีย์บอร์ดไร้สายสุดมินิมอลที่ใช้งานกับ iPad ได้ลงตัวเลยค่ะ มากับดีไซน์ Ultra Slim นะคะ สีของเราเนี่ยเป็นคอลเลกชันใหม่สี Retro Red ค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีให้เลือกเยอะถึง แปด สีเลย จริงๆ การทำงานด้วย iPad เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะคะ เพราะว่าเราจะเขียนจะจดก็ได้หรือว่าจะพิมพ์ก็ได้ แต่พอพิมพ์บนจอเนี่ยมันก็แอบเมื่อยแล้วก็ไม่ถนัด พอมีคีย์บอร์ดเข้ามาก็เลยเหมือนเติมเต็มตรงนี้สุดๆค่ะ ของเราจะเป็นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คือจะมีปุ่มตัวเลขแบบนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องพิมพ์ตัวเลขบ่อยๆ แต่ก็จะมีรุ่นที่เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ ก็จะยิ่งพกง่ายเข้าไปอีก สามารถใช้แค่มือขวาเปิดอีโมจิขึ้นมาด้วยการกดปุ่มฟังก์ชันกับ Shift พร้อมกันแบบนี้ได้ด้วยค่ะ สะดวกมาก หรือถ้าใครอยากตั้งคีย์ลัดเองก็ทำบนเว็บได้เลยไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรเพิ่มเติม ตัวคีย์บอร์ดเขารองรับหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะ Mac Windows iOS Android ชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยใช้ได้ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงเลย สมมุติถ้าเราใช้วันละ ห้า ชั่วโมงก็คือ แปด เดือนเลยค่ะ อันเนี้ยดีมากไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ อย่างใน iPad เนี่ยเราจะเลือกต่อแบบบลูทูธนะคะ แต่ว่าเขาก็สามารถเชื่อมโดยใช้สายหรือว่าจะเสียบ dongle เข้ากับคอมเราก็ได้ค่ะ ในกล่องจะมีซิลิโคนมาให้แบบนี้เอาไว้ปิดตอนใช้เสร็จนะคะ ฝุ่นจะได้ไม่เข้า วัสดุพรีเมียมฟังก์ชันต่างๆ ก็ครบครัน แต่ค่าตัวเขาไม่ถึง สองพัน นะคะ ใครกำลังมองหาคีย์บอร์ดไว้ใช้กับ iPad เนี่ยแนะนำเลยค่ะ